อ๋อมารับชมเลยน้อง อ๋อ ใช้รถดึงครับ ดู เคลื่อนย้าย สางข้าวครับหรือเล้าใส่ข้าวพี่น้องภาษาอีสานบ้านเรา ขับเคลื่อน ลากด้วยรถพี่น้อง เหล็ก เหยียบใช้ล้อเป็นเหล็ก แล้วก็ไม้ เป็นรางครับ รางที่พาเคลื่อนพี่น้องเอาไปแล้วมาแล้วแล้ว อ่ามาเรื่อยๆพี่น้อง เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ใช้ เสียงครับ ดูกันพี่น้อง อ๋อมารอบนี้ เคลื่อนออกจากเสาไฟเรียบร้อยครับ ติดเสาไฟครับ เมื่อกี้นี้ ยืนอยู่บนคอนกรีตเราย้ายง่ายครับ กำลังดูกำลัง วางแผนกันไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ไม่ใช่เรื่องง่ายๆครับ ที่จะย้ายไป เจ็ดพันบาทครับค่าย้าย ถ้าทำใหม่นี่ไม่ต่ำกว่าสองหมื่นครับพี่น้อง อ่า ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอ้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาขับเคลื่อนมาเรื่อยๆเลยพี่น้อง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆครับ ย้ายไปด้านนี่พี่น้องใกล้ๆนี่ กำแพงนี่พี่น้อง นี่แหละพี่น้องมันจะยากกว่าตรงมุมนี่แหละ ตั้งล้อมานี่ใหม่อยู่พี่น้องมันตก มันมันตกตัวนี้ กำลังงัดกันอยู่ครับพี่น้อง ล้อมันตกครับ
พอพอจับผมไม่นะ
โอ้
มีแหงงัดเลย ไปเลย
สี่คนครับ ขับเคลื่อนด้วยสี่คนครับพี่น้อง นี่พี่น้อง ใช้แรง ยึด ด้วย ไม้ยูคาลิปตัสทั้งสี่ต้นครับ สี่ด้าน ยึด เป็นคางหมูอ้าว เคลื่อนเลยพี่น้องไปขยับอยู่พี่น้อง
ได้หรอวะ ได้หรอวะ ไปก่อนนะ อยู่ตรงไหนนะไป
โอ้ ให้สัญญาณกันแล้วพี่น้อง รอฟังสัญญาณกัน เคลื่อนมาแล้วเคลื่อนมาแล้วครับ อ๋อขยับมาเรื่อยๆแล้วพี่น้อง เดี๋ยวครับป๋าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปแล้วให้สัญญาณแล้วพี่น้อง โอ้กับเด็กจีนเนาะ <laughs> โอ้ <laughs> นี่เกือบเรื่องกับจีนนี่นะ โอ้เกือบทับจีนครับพี่น้อง เกือบเกือบอืม ไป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  เคลื่อนมาเรื่อยแล้วเคลื่อนมาเรื่อยแล้วพี่น้อง เนาะตั้งลำใหม่ก่อนตั้งลำให้มันตรงก่อน นี่พี่น้อง รุ่นคุณปู่ครับคุณรุ่นคุณปู่ครับพี่น้องพรบครบหมดทุกอย่าง นี่ครับ รอลุ้นกันครับว่าจะย้ายยังไงมาถึงมุมนี้ โอ้ย้ายมาได้ไกลเติบแล้วพี่น้อง ได้ไกลมากแล้วเลย ไกลเติบแล้วพี่น้อง อ่ามาดูกันครับพี่น้องดูมุมนี้มุมกว้างๆหน่อยครับ ขยับมาครับ สร้างข้าวพี่น้องหรือเหล้าเหล้าแซ่เขาครับพี่น้อง มาแล้ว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  อ๋อกันมาแล้วพี่น้องกันมาแล้วกันมาแล้ว ขยับมาแล้วขยับมาแล้วโอ้ตั้งเยอะเลยทีนี้ อ้าว ขับเคลื่อนด้วยเหล็กพี่น้องเหล็กแป๊บ เป็นล้อใช้เป็นล้อ เข้ามุมอีกนะครับนี่ จะเลี้ยวยังไงครับ จะหมุนได้ยังไง นี่ครับตามมาวางแผนแล้วนี่หัวหน้าทีมวางแผนเรียบร้อยแล้ว อ๋อดึงดึงดึง เออ ตอนนี้ก็ ขยับหาเหลี่ยมหาลายอยู่พี่น้อง จะเลี้ยวยังไงครับ รอดูอยู่นี่พี่น้อง เลี้ยวไปด้านนี้ครับ ยังไม่ถึงครึ่งครับยังไม่ถึงครึ่งทางนะครับนี่
เหยียบเท้าเลยค่ะ
ใช้แรงงานคนครับ
อันนี้มันท้าทายจะคีบอย่างเดียวเนี่ยเนี่ย
บ่บ่บ่แม่นความค่อยมาตึงขึ้นไว้
ฮะ
แม่นความค่อยมา พี่จะได้นะ เออขึ้นได้ไหมไปเอาขึ้นได้ เออก็ขึ้นได้มันขึ้นได้รู้แล้ว
เอาพาดไว้อันเฮิงๆก็ได้แล้ว อ๋อได้แล้วบัดนี้
ถือไว้ถือสายไฟก็ถือไว้
เติบขับไหมคุณอา
โอ้ ดูกันแล้วบัดนี้โอ้พี่น้องแรงงานคนบัดนี้โอ้ มาแล้ว
นัดแล้วลงค่อยเนี่ย
โอ้ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอา เออเออโอ้ เอา ฝนตกเลยพี่น้องเอาเอาพี่น้องปล่อยไรปล่อยไรแล้ว ใช้แรงงานคนครับนี่
อ่ะฝนมาแล้ว
ฮึบ ฮึบ
เนี่ย
เฮ้ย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  ตกแล้วอยู่แล้ว ได้อยู่พอได้อยู่
อันนี้เขาก็บึงอยู่อันนี้
เบิ้งไว้อันนี้ไหนก็เบิ้งไทยนี่เนาะมีเนาะหายากเนาะเออ บ่ดีบ่เห็นนี่อันนี้นะ ซุมื้ออยู่แล้วมาแล้วมาแล้วพี่น้อง
ฝนมา
ฝนกระตกแล้วบัดนี้พี่น้อง ขับเคลื่อนมาเรื่อยๆ ไม่กลับมาอีกแล้วเนี่ยไปฮอดนะ <laughs> ไม่ เออ
มันบ่อยู่ ที่ถึงที่ เขาเสียงนะมึง
ลากไปเยอะไป
ไป
บ่ไปแล้วโอ้หักแล้ว <laughs> หักแล้ว
แป้นี้นะลากไป
บ่
ได้
ลองดูต้องไปเท่าไหร่
โอ้โหมามาแล้วพี่น้องขยับแล้วอื้ออื้อโอ้ ประสบการณ์ล้วนๆ โว้เพิ่นประมาดอกมากะยาเพิ่นรถไม่ได้จอดห้ากะห้าตัว <laughs> นี่ เตรียมหมุนพี่น้อง หมุนแล้วหมุนแล้ว
แล้วต่ำล้อนั่นนะ น้องจะตั้งไปเลย มามาไปไปไปขึ้น มามา
งัดไว้
ฮึบฮึบโอ้มาแล้ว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 
มาเพียงมามาอวยหลายน่ะ
อวยไหมอวยบ่อวย
ขยับมาแล้วน้องนี่
ใจก็เอาลงมือ โอ้ไม่เทเลย
ฮึบโอ้โหโอ้ โอ้เว้ย โอ้ มาเลยพี่น้องกับถ่ายไม่ทันเลยพี่น้อง วิ่งมาอย่างเร็วเลย จวดเลยบัดนี้ พ้นแล้วพี่น้องด้านหลังพ้นแล้วพ้นแล้ว
ตรงนี้นะตรงนี้
ตั้งลำแล้วบัดนี้ตั้งลำตรงๆแล้ว
จะเล่นจะรู้แบบนี้ นั่นนะ รถดึงเลยแบบนี้
ก็จะตัดตีนเขาเรียงกัน
ไม่มาทางหน้าไปเลย
หมดไปยังคนรักษาแล้วคนกระย่านคือกันละ
โม่ละ
เออ อึบ โอ้
บ่ขึ้นบ่ขึ้นบ่ขึ้น
มาขึ้นเลยพี่น้อง
แรงก็บ่ถึง
มา เอามามามา เอาตั้งสองขาไม่ดีรถ เอาต้องใช้อี
ก็ได้ดึงไปทั้งหมดรถนะ
ไว้แต่ว่า
นะอวยแล้ว
เออมันได้หัวได้หัวนะอันนั้นคือแล้ว โอ้ยความหมายใจที่เลย
เออ ตัวนั้นไปพูดนั้นดึงไปพูดรถนะ
บ่ได้
อวยปั๊บรถนะ
เออไปเท่านั้นรถ แล้วก็มาแต่งตัวนี้อีก
ไปดึงข้างๆก็ทิ้งมวยปั๊บไปรถเลย เบิ่งซื่อๆว่ะ กันมักมันจะเสียเนี่ย
เบิ่งกันต้นเสาเหล็กเด้อ ภาคมันติ
จะหมุนครับพี่น้องหมุนเอา ไปแล้วเคลื่อนไปแล้ว ขับเคลื่อนด้วยคนครับ โอ้ ขยับไปแล้วพี่น้อง ขยับแล้วขยับแล้ว
โอ้
เอากันถือกันบ่ถือไปเนาะ
คือกินนะ ปลา
เอาพี่น้อง กำลังหมุนครับหมุนหมุนหมุนให้ตรงตรง
ทางตลอดถูกต้องแล้วไปเลย
ปึ๊บไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ปึ๊บ ปึ๊บหมุนไปแล้วหมุนไปแล้ว ปึ๊บไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้ว โอ้ไปมากแล้วครับ
หวานเบิดสองร้อยนึงนะ คนละ
ไปแล้วพี่น้อง หมุนไปแล้วหมุนไปแล้ว นี่แหละ เลี้ยวครับนี่ เลี้ยวจากนี้ครับ ตรงไปเรื่อยๆอีก ค่อยๆขยับไปครับ
ว่าเขาสิบ่ซื้อแล้ว
ครึ่งทางแล้วครับครึ่งทางแล้ว
แล้วไปเครื่องนึง ดังแล้วบ้านดังแล้ว
อืม ฝนตกแล้วเนาะฝนตกแล้ว โอ้ ดูครับมืดมาเลยครับพี่น้องดู เอา ตั้งลำเลยน้องหนึ่งสองสามอึบ หนึ่งสองสามอึบ ฮึบ นี่ ตั้งตรงแล้วก็จะเอารถลากครับ อ๋อ ตั้งลำแล้วพี่น้องจะเอารถดึงไปแล้วเอารถลากแล้วตอนนี้ สามารถเก่งครับย้ายมาจากด้านในนอนครับดูนอนพี่น้องนอนเสาไฟนอนครับ เลี้ยวอีกพี่น้องเลี้ยวมุมนี่อีก ใช้รถดึงครับใช้รถดึงครับตอนนี้
แปด ปีปีหกสิบแปดแต่พศหกสิบแปดปีหน้าเนี่ยพอเขาหกสิบแปดแล้วเนี่ย บ่ฮอดบ่ฮอด พศ
พ่อสอพ่อสอเกิด
พศบ่พศหกสิบเจ็ด
เขาได้ห้า
หกเจ็ดมาละ
มันจะพูดห้าแปด มันบ่มีเลยอยู่นี่น่ะ
ฮะ ชื่อของ ก็แล้วเจ้าได้ผัวใหม่เลยผัวใหม่ผัวใหม่อยู่เลยพ่อเก่าเราบ่ว่าจักเทื่อ
เอาแล้วเอาแล้วเอารถลากไปแล้วพี่น้อง
ดีได้ได้ผัวใหม่ ผัวก็ได้ผัวใหม่พ่อก็พ่อใหม่
เอาหัวเขาก็เลย
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตกแล้ว
เออเออเพื่อไว้ใช่ไหม
<laughs>
เบรกเก่าเราเพื่อที่ฟรีเนี่ย ก็มันเสียกันซะนะไปขายสิเพิ่งสิบสิบจะเอาไปขาย ขายเขานี้
ไป
ตาก
ไปแล้วเลื่อนไปแล้วครับแล้ว
เขา เอ๊ะเอาอะไร
<laughs>
เอาไว้ เพื่อต้อง เออทำหนังๆนี่
ตกแล้วบัดนี้
วันปีเด้อ
ไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้ว
วันทุกไปเนี่ยจนเบื่อเป็ดไป เอารถแก้หินไปแลกเอาพูดแล้วตัวแม่ได้สองตัวมันตัวผู้ได้ตัวตัวนึง ตัวละตัว โอ้พอได้ไปง่ายได้ไง กลับกลับกลับ กลับ